อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันจะเอาลูกเข้าอ่ะคือก่อนสามขวบเป็น preschool ก่อนหรือจะเอาเข้า
อืม
เออ
สามขวบสี่ขวบห้าขวบที่เป็น
เออ
เคจี
อือหือตอนแรกอะตอนที่เราคลอดใหม่ๆเราหาข้อมูลทุกคนบอกว่าเข้าได้เลยสองขวบครึ่งสามขวบคือทุกโรงเรียนอะพอเราไปถึงปุ๊บอะเขาก็จะบอกเลยว่าสามขวบน้องบากิเนี่ยเดือนนี้ปีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรากลับมาใช้ชีวิตกับลูกจริงๆณวันนี้ตอนลูกตอนเนี้ยลูกสองขวบใช่ปะ
อือฮึ อืม
ค่ะ
เราก็เลยเปลี่ยนใจก็คือคุยกับพ่อเขาเนาะว่าแบบฉันหาข้อมูลเพิ่มมาว่าจริงๆแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องรีบ
อืม
คือพอพอเราเห็นว่าพัฒนาการเวลาที่เขาอยู่กับเราอะแล้วเราให้เวลาเขาเต็มที่อ่ะคือเต็มที่จริงๆแล้วมั่นใจว่าสิ่งเนี้ยมันส่งผลต่อการเติบโตของลูกมากมันทำให้เขารู้สึกไว้ใจเนาะไว้ใจปุ๊บพอเขาไว้ใจเสร็จปุ๊บเขาจะทำอะไรอะไรเงี้ยเขาจะมีความตัดสินใจเองได้แก้ปัญหาเองได้
อืม มีความมั่นใจเนาะอืม
มัน มีความมั่นใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเธอถ้าสมมติเราส่งลูกไปโรงเรียนอ่ะจริงๆเขาจะได้เขาจะได้สภาพแวดล้อมจริงเขาจะได้อยู่กับผู้อื่นได้แต่จริงๆแล้วเราอ่ะก็พาเขาออกไปทำอะไรกับผู้อื่นได้เหมือนกันไม่ใช่
อืม
อืม
หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม